อ่าสวัสดีคุณผู้ชมนะครับผมก็พบกับผม Freshy ในช่วงของ Freshy Tooth Plus กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ในช่วงนี้เนี่ยเราจะมาสอนการใช้งาน Basic ทรี ดี Camera นะครับ อาจจะพูดเร็วเกินไปหน่อยนะครับ ก็เราจะมาสอนการทำอย่างนี้ อ่าฮะ สวยงาม นะครับอ่าแบบนี้นะครับ โอเคนะครับ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ก็สามารถเอาไปใช้ใน intro ได้เช่นเดียวกันนะครับ อย่างถ้าผมต้องการอ่า ผมเอา Freshy อย่างเดียวไม่พอนะครับสมมตินะผมเลื่อนขึ้นมานะครับ แล้วก็ อาจจะพิมพ์อะไรลงไปต่อนะครับอ่า นี่ครับ กด Control D นะครับ เพื่อ Copy สองเป็น สอง อันนะครับผมอาจจะพิมพ์ the new beginning of gamer อ่า นะครับ ลดสเกลมาลงหน่อยนะครับ อ่าใหญ่ขึ้นอีกนิดนึงอ่า นะครับ แล้วก็เลื่อนมันขึ้นไปนะครับ โอเคนะครับ นี่ครับ น่าสวยงามใช่ไหมครับ โอเค เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า นะครับ ก็ ตอนแรกเนี่ยเราต้องสร้าง composition ใหม่ขึ้นมานะครับ กด create new composition นะครับ แล้วเราก็ตั้งชื่อนะครับ อย่างผมไม่ตั้งนะครับ ขี้เกียจ <laughs> นะครับ อย่าทำแบบผมนะครับ มันไม่ดีนะครับ ต่อมาเราก็สร้าง text นะครับผม เราจะสร้างว่า fresh freshie นะครับ freshie freshie นะครับ freshie อย่างผมก็จะสร้างว่า freshie freshie <laughs> พูดคำเดิมอยู่ได้ แล้วก็ผมจะเอาฟอนต์นะครับเป็น impact นะครับ ปรับ ระยะห่างนะครับ ปรับ ปรับให้มันอยู่ตรงกลางนะครับ ตามไม่ทันนะครับ ถ้าไม่ทันก็ไปดู tutorial ตัวที่แล้วนะครับผม อ่า basic อ่า Adobe After Effects Basics นะครับ อยู่ตรงนั้นนะครับ เราได้ text มาแล้วครับ ต่อมาเราต้อง import พื้นหลังนะครับ วิธีการ import ก็ เปิดมานะครับ แล้วก็ลาก นะครับ basic สุดๆแล้วนะครับ วิธีนี้นะครับ แล้วก็เอามาใส่ อ่า มันเล็กไปครับ ดังนั้นสเกลให้มันใหญ่ขึ้นนะครับ ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ หลังจากนั้นนะครับ อ่า เราก็ ถ้าบางคนจะจัดรูปให้มันอยู่ตรงกลางแล้วไม่มีไอ้ตรงนี้ก็กดตรง Title Action Save นะครับ ตรงนี้นะครับ นะครับ ก็เราได้แล้วนะครับ ต่อมาเนี่ยเราต้อง มาดูเราลองมาดู position กันก่อนนะครับ position มันจะมีแค่สองแกนนั่นคือแกน x หรือแกนนอนนะครับ แล้วก็แกน y เป็นแกนตั้งนะครับ ยังไม่มีแกนลึกนะครับ แต่ก่อนก่อนหน้านั้นผมขอใส่เอฟเฟกต์ให้กับ ฟอนต์ของเราก่อนนะครับ เราจะใส่เป็น Effect นะครับ Generate แล้วก็ Ramp นะครับ เป็นการไล่โทนสีนะครับ เหมือน Gradient นะครับ แล้วก็เอาสีดำมาไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็เอาสีขาวไปไว้ข้างบนนะครับขาวเกินนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ ก็ตามใจเลยครับ เอาสีอะไรก็ได้นะครับ แล้วก็ต่อมาเนี่ยเราต้องทำฟอนต์และพื้นหลังของเรานะครับ ให้เป็นสามมิติก่อนนะครับ ดูนะครับ มันมีสองแกนนะครับ ถ้าเราจะทำสามมิติให้เรามาติ๊กตรงเครื่องหมายนี่ครับ ทรี ดี Layer นะครับ ติ๊กไปครับ ลองกดทั้งสองนะครับ แล้วก็ลองกด P ดูนะครับ P นะครับ ก็จะเห็นว่ามีอีกแกนหนึ่งเพิ่มเข้ามานั่นคือแกนลึกหรือแกน Z นะครับ บางคนไม่มีตรงนี้นะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับ ให้กดตรงนี้นะครับ toggle switch mode นะครับผม หรือไม่ก็กด เอฟ สี่ นะครับ ก็เราได้มาแล้วนะครับ ต่อมาเราก็จะสร้าง Camera นะครับ หรือกล้องนะครับ คลิกขวาครับ New Camera นะครับ แล้วก็ ตั้งค่าแบบ Basic ที่เขาตั้งมาให้นะครับ เราไม่ต้องสนใจอะไรมากนะครับ หลังจากนั้นเราก็ต้องมาดูตรงเครื่องมือกล้องตรงนี้ครับ เราสามารถหน้าหมุนดูแบบสามมิติได้นะครับ สามารถซูมได้เลื่อนได้นะครับ กด Ctrl Z นะครับ ให้มันกลับไปนะครับ ย้อนกลับ undo นะครับ อย่างแรกเนี่ยเราก็จะดูกล้องก่อนนะครับ แล้วก็ย้ายตัวหนังสือของเราเนี่ยนะครับ มาไว้ตัวหนังสือครับ ตัวหนังสือมาไว้ข้างหน้าหน่อยนะครับ แต่เราก็ไม่รู้นะครับว่ามันมากแค่ไหน แล้วก็ไปเรื่อยๆอย่างนี้ อ่า โอเคครับ พอสมควรนะครับ แต่มันก็ยังดู อ่า มันไม่มีเงานะครับ ดังนั้นเราต้องใส่สิ่งที่ทำให้มีเงานะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ เวลาเราเล่นกล้องเราเห็นว่า อ่า ขอบมันหายนะครับ ดังนั้นเราต้องใช้วิธีอันชาญฉลาดนะครับ ปรับสเกลนะครับ กด S นะครับผม ปรับสเกลเพิ่มเข้ามา อ่า ไม่มีขอบแล้วนะครับ เราก็อย่า อย่า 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 โอ๊ยพี่มีขอบอยู่ หรืออะไรประมาณนี้ อ่า ก็อย่า อย่า อย่าหันไปให้มันเกินขอบแล้วกันนะครับ ก็นี่นะครับ นี่ครับ เพื่อความเนียนนะครับ เขาก็ไม่เห็นขอบเราแล้วนะครับ โอเค เราจะ animate อย่างนี้นะครับ โอเค ต่อมานะครับ เราก็ต้องใส่แสงนะครับ คลิกขวา New Light นะครับ รวดเร็วนะครับ ต้องทำอะไรรวดเร็วนะครับ ตรงนี้จะเป็นสีของแสงนะครับ ผมใช้สีขาวนะครับ ใครอยากเป็นสีอะไรก็ได้นะครับ แล้วก็เป็นอันนี้คืออ่า intensity นะครับ ค่าความสว่างนะครับผม ก็ไม่รู้จะเรียกว่าไงนะครับ ตรง ตรงนี้เป็น fall off นะครับ เราก็ไม่ใช้นะครับ เราปล่อยไปนะครับ แล้วมาดูตรง cast shadows นะครับ เราถ้าไม่อยากให้มี shadow หรือเงานะครับ ติ๊กถูกออก ถ้าอยากให้มีเงาก็ติ๊กถูกนะครับ กดโอเคนะครับ เราก็ได้แสงมาครับ ปรับกล้องดูครับ แสงไกลพอสมควรนะครับ แต่ผมอยากให้ไกลกว่านี้หน่อยก็ย้ายมาครับ โอเค แล้วก็ปัญหาแรกนะครับสำหรับคนมือใหม่นะครับ ในการใช้กล้อง ทำไมมันไม่มีเงา นะครับ ผมก็เปิดเงาแล้วนี่ อะไรประมาณนั้นนะครับ ให้เรามาดูที่ text นะครับผม ให้เรามาดูที่ text นะครับ กดลงมานะครับ เอา transform หลบไปก่อนนะครับ มาที่ material option นะครับ ตรงนี้นะครับ กดลงไปครับ จะเห็นว่า cast shadow มัน off อยู่ ให้กดเป็น on นะครับ ก็จะได้จะเห็น เงาของเราแล้ว นี่ นะครับ ผมอยากให้ตัวหนังสือมันมามากกว่านี้หน่อย อ่า โอเค ต่อมาเราก็จะมาดูตรง ค่าพวกนี้เลยจะยังไม่ตั้งนะครับ เอาไว้แบบนี้ก่อน Cast Shadow สามารถปรับได้สาม step นะครับ อีก step หนึ่งก็คือเห็นแค่เงาเท่านั้นนะครับ อย่างนี้ที่เราก็ on นะครับ Light Transmission ก็คืออ่า เงาของแสงนะครับ ความอ่า เขาเรียกว่าอะไรอะ ว่าให้แสงตก กระทบมาครับ ให้แบบไม่จาง หรือว่าแต่แบบให้มันจางนะครับ แล้วก็ปรับเป็น อา อาจจะจางนิดหน่อยนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ พอนะครับ ต่อมานะครับ เราจะมาดูที่กรัง กรังไอที่เรา import เข้ามานะครับ พื้นหลังนะครับ แล้วเรามาดูที่ material option นะครับ ผมอยากปรับให้แสงเนี่ยมันลดลงหน่อยนะครับ ก็ให้ลด diffuse ลงมานิดนึงนะครับ ผมเอาประมาณ สี่สิบ ห้า นะครับ แล้วก็ ตรงนี้จะเป็นค่าความเงานะครับ แล้วก็ใช้เท่าเดิมครับ ห้าสิบ แล้วก็ค่านี้จะเป็นค่าการ ความกว้างแสงมั้งครับ น่าจะนะ ผมเอาประมาณ สิบห้า แล้วกัน นะครับผม ยิ่งมากเนี่ย ความกว้างก็ยิ่งน้อยนะครับ โอเคครับ เราได้การตั้งค่าแสงเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมาเราก็จะทำการแอนิเมชันนะครับ ง่ายมาก นะครับ มาที่กล้องนะครับ กด P นะครับ แล้วก็กด Shift ค้างนะครับ แล้วก็กด A นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็ keyframe ทั้งสองอันนะครับ แล้วเราก็เลื่อนไปวินาทีที่สองหรือเท่าที่คุณอยากจะได้นะครับ ผมทำงานแค่นี้นะครับ แล้วก็ อ่าตอนไอ้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ก่อน keyframe นะครับ ให้เราหรือ keyframe ไปแล้วก็ได้นะครับ ให้เรามามุมแรกก่อนนะครับ ที่เราจะให้มัน แสดงผลนะครับ เราเอามุมนี้นะครับ นี่นะครับมุมมุมนี้มุมอย่า ระวังขอบนะครับ รู้สึกว่าจะมี แมวเข้ามาอีกแล้วนะครับ ก็ช่างมันไปก่อนนะครับ เราทำงานของเราก่อน โอเค ก็อย่าให้มันเห็นขอบนะครับ อย่างนี้ครับ เฟรมแรกนะครับ แล้วก็ไปที่เฟรมสุดท้ายครับ แล้วก็ นี่ครับ หมุน นะครับผม นี่เห็นขอบ เห็นขอบ อ่า ลองมาดูผลครับ นี่ ฟืบ นี่นะครับ สวยงามนะครับผม อ่า แจ่มแจ่มนะครับ ถ้าใครอยากจะให้ฟอนต์มันชัดกว่านี้ก็เปลี่ยนสีไปได้นะครับ อย่างถ้าผมจะเอา เอาผมเอาแบบนี้ แบ่งอย่างนี้แหละ <laughs> นะครับ ก็ ต่อมานะครับ เราจะทำการใส่ stock footage นะครับ อย่างของเรานะครับ เราจะมี อ่า ไอ้นี่นะครับ Spark นะครับ หาได้ใน YouTube นะครับ แล้วก็ดับเบิลคลิกครับ แล้วก็เลือกเวลาที่ต้องการนะครับ แล้วกดตรงนี้ นะครับ set in point to current time นะครับผม คลิกเข้ามานะครับ เวลาลากมาใส่มันก็จะเริ่มจากจุดนี้นะครับ เราก็ลากมาใส่นะครับ เห็นว่ามันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะครับ เพราะมัน การทำงานจะเรียงเป็น layer นะครับ ดังนั้นไอ้นี่อยู่หลังสุดก็จะโดนทับนะครับ ต้องเลื่อนมาไว้ข้างหน้านะครับ จะเห็นว่ามันทับหมดเลยนะครับ ให้เรากดตรง toggle switch and mode นะครับ แล้วก็ให้ปรับตรงนี้นะครับ ปรับโหมดมันนะครับ ให้เป็นสกรีนนะครับ แล้วเราก็จะได้อย่างที่เห็นนะครับ อือหือ โอ้สวยงามนะครับ ก็จบไปเพียงเท่านี้ครับกับ Tutorial Basic ทรี ดี Camera นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมผลงานของเรานะครับ ก็ อาจจะ มา ทำ Tutorial ต่อไปนะครับผมถ้าได้รับผลตอบรับดีนะครับ ก็ Tutorial ที่แล้วก็ ก็ มีคนดูก็ภูมิใจแล้วครับ <laughs> ก็เป็นมือใหม่หัดสอนนะครับ แล้วก็ อาจจะมี fail ๆบ้างนิดหน่อยนะครับ เพราะว่า ไม่สอนคนไม่ค่อยเป็นนะครับ แล้วก็ ไม่รู้นะครับว่าจะทำอีก channel หนึ่งมาดีหรือเปล่านะครับ เป็น channel เกี่ยวกับ งานกราฟิกนะครับผมก็สามารถ รับ ก็ สั่งมาได้นะครับ รับทำนะครับ นะฮะ ก็ไว้ดูอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับผม ก็ในช่วงนี้ก็รับทำอยู่นั่นแหละครับ ก็แล้วแต่นะครับว่าผมจะทำให้ใครนะครับ ส่วนมากคนที่ทำให้ก็จะเป็นคนรู้จักมากกว่านะครับ ก็คนไม่รู้จักก็ มาสั่งก็ดูแปลกๆนะครับ ก็ไม่ค่อยว่างซะด้วยนะครับผมก็ เอาเป็นว่าก็จบ tutorial กันเพียงเท่านี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรจะทำแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เลยเลื่อนไปเลื่อนมานะครับ เราลองกด นำศูนย์นะครับ เพื่อดู จึ๊บนี่เป็นไงครับ บางคนจะเห็นว่าผมกระตุกนะครับ ผมปรับให้มัน skip หนึ่งหนึ่งเฟรมนะครับ ก็คือมันเล่นไปแล้วก็ข้ามกระโดดข้ามไปหนึ่งเฟรมนะครับ อลองดูใหม่ นี่นะครับ สามารถเอาไปประยุกต์ใช้งานต่างๆได้นะครับ ก็หวังว่า tutorial นี้นะครับ จะเป็นประโยชน์สำหรับคุณผู้ชมที่ชมกันทุกคนนะครับ ผมก็ มือใหม่หัดสอนนะครับ ก็จะสอนเท่าที่ตัวเองรู้นะครับ ผมแล้วก็ ก็คืออยากให้ เผยแผ่ความรู้ให้ผู้อื่นนะครับ มันเป็นความสุขมากๆมวกมวกนะครับ ก็ ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชม ก็ตอนนี้ก็คงจะหมดเวลา แล้วนะครับ ก็ติดตาม tutorial ต่อไปได้นะครับ แล้วก็ฝากผลงานใน Channel FreshyOnPlay ด้วยนะครับ ผมก็ลากันไปก่อนนะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ